มาครับ ต่อครับ part ที่5ครับ Weathertop เอาอะไรดีวะ เอานักเวทแหละ ชอบนักเวทเล่นง่าย โอ้ ให้เรายึดฝั่งนู้นเหรอ คนละข้างเลยนะ
The age of men ends tonight!
เฮ้ย มีโพได้มี โพ
Aragorn must be slain! Come on, boys! Let's get started!
ว้า
Destroy the Gondorian emplacements!
มา เฮ้ย มีช้างด้วย เอาช้าง เฮ้ย ลุงนี้ขี่ช้างดีกว่า ลงโทไปขึ้นช้างเลยเหรอ อยากให้เราทำอะไร เอาภารกิจกันนะครับ ทำลายแคมป์เหรอ ไม่ โอ้ ทำลายขอให้บอก เฮ้ย เฮ้ย สวยแล้ว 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 ต้องระวังไอ้พวกนี้อย่าให้มันขึ้นหลัง ดูหลังดีๆครับ อย่ามันขึ้นหลัง มี warrior กับโจรขึ้นหลังเราได้ เครื่องยิงระเบิด โอ้ นกอินทรีโฉบ หาย เราไปขึ้นช้างได้หรอ เราจะช้าง ได้ด้วย อุ้ยไฟไหม้ร้อนลวก
What kind of fighter are you? Destroy Gondor's emplacements, you idiot!
เฮ้ยมันเดินไม่ได้อะ มันเดินไม่ได้ เดินขึ้นเดินไม่ได้หรอวะ โอ้ยได้ตัวเดียวอ่ะ ช้างเดินขึ้นเดินไม่ได้ เราตีข้างนอกได้ไหม โอเค เหยียบแม่ง
Get to those emplacements! Destroy the camps and catapults! Quick!
เดินไม่ได้ว่ะ ช้างเดินไม่ได้ เอาโทดีแล้วเอาโทดีแล้ว มา เราเลือกนาย ระวังนกนะนกแม่งโฉบทีเดียวไปเลยครับนกอ่ะ มีสองอันนี้นะ
What kind of fighter are you? Destroy Gondor's emplacements, you hear?
เราตัวเล็กกว่ามันปะ เฮ้ยด้านหลังด้านหลังระวังระวังระวัง อย่าให้เออร์ขึ้นหลังเข้าไปเรื่อยก่อน ดีมาก เดี๋ยวขึ้นหลังเด็ดขาด ไปยังยุ่งกับเรา <laughs> ไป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  อย่ามายุ่งกับเรา พวก warrior นายต้องตายก่อน เฮ้ย scout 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 ขึ้นหลังได้ ข้ามมาด้วยข้าม scout ก่อน
Without destroying their position,
อย่าให้มันขึ้นหลัง
get to it!
scout ก็ด้วย
Good work, scum! We got 'em all!
พวกนี้ขึ้นหลัง อย่ามานอนเล่นมาแกล้งนอน
Now they're almost beat, boys.
อย่ามาแกล้งนอน
Go get that
ลุกขึ้นมาอย่าแกล้งนอน
Then move in for the kill.
กระโดดลงได้ปะ เฮ้ยมันมีฮิวด้วยเหรอ พวกนี้ใหญ่ขึ้นหลังเด็ดขาด อย่าขึ้นหลังอย่าขึ้นหลัง อย่ามันล้อมอย่ามันล้อม หายยัง ธนูช่างมัน ช่างมัน ธนูขึ้นไม่ได้
I want that outpost, you maggots!
ไอ้พวกเกาว่าช่างมันแต่พวก warrior กับ
Scum this close to us!
เอ้ยขึ้นฝั่งนี้ละ warrior กับโจรอ่ะอย่ามันมาขึ้นหลังเราแค่นี้ก็ท่วม ไอ้ด่านนี้มันว่ะ ยืนทำไมเราชูไฟทำไมแสบตา แสบตาเปรี้ย แสบตารู้ไหม โอ้โหดาบนี้แม่ง ตบแรง
We gotta get it to keep the attack going.
เห็นไหม เอาเหรอแคมนี้เอาเหรอ เอาไอ้นี่ก่อน ชูไฟรำคาญตาไอ้ยี่ห้า เดี๋ยวยึด ว่ามาจัดการให้ อย่างดุอ่ะโหไม่อย่างดุ เหวี่ยงก็พอแล้วเหวี่ยงแบบรอบๆตัวก็พอแล้ว
That outpost, you maggots!
ขอให้แบบ
We don't want those scum this close to us!
ไม่ให้มีจุดอ่อนอ่ะตีเรื่อยๆอย่างเงี้ยก็ถือว่า
We got the outpost,
ไม่จุดอ่อนก็โอเค ให้ค่าแล้วโยกาด
but we got boys.
กี่ตัวนะวะ5ตัวเลยอ่ะ
Kill all them Gondor captains!
เอ็น ตายได้เอ็น มาแล้วมาแล้วเลือกกาดเลือกกาด โอ้ เลือกกาดเลือกกาด ยังไงยังไงเอ้ยเปลี่ยนตัวด้วยนะเปลี่ยนไปแล้วมั้งสรุมาอ่ะสรุมาก็ได้ เดี๋ยวจะหาว่าเราโกง
Dare invade my realm?
เดี๋ยวจะหาว่าโกงครับ
You are required to
สรุมาก็ได้ปะ
die.
เลือกกาดเนี่ย เอาไปเลยเลือกกาดจัดให้ เอ้ย เดี๋ยว
Captains!
ใครวะ ใครยิงผม เดี๋ยวนกวะ เดี๋ยวนกแม่งโฉบ ตาย ไหนโอกาสตัวไหน ไม่ใช่นี่มันเอ็น ระเบิดโอ้ย
Those captains of theirs now!
เปิดมาตกอีก มีโอกาสตรงนี้อย่างนี้ ผมไปไปกิน ตามซ้ำเรียบร้อย ไปโอกาสตัวไหนวะ น้อยอยู่หลังไอ้นี่นะ เฮ้ย
Those nasty captains!
เอาไฟไปกินก่อน โอ้ยมันตบโชว์เราตายเลยอ่ะเฮ้ย โตตายนี่เรานี่ไม่รอดครับ หมุนหมุน โอ้ โอ้มันอยู่บนยอดต้องขึ้นอย่างนี้ ต้องหาทางขึ้นยอด ไอเอ็นใช่ไหมเกะกะไอเอ็น ช่วยยิงเอ็นก่อนโอ้ยนี่แม่งลากมาเต็มเลย ช่วยยิวเพื่อนก่อน ช่วยยิวเพื่อนหน่อยช่วยยิวเพื่อนหน่อย
Those captains of
หา
now!
เพื่อนเอ้ยเอ็นใหม่แล้ว ไม่เอ็น เหลืออะไร ใครยิงผม โอ้ยิงหลอดเอ็นตกไว้ ใจเย็นใจเย็น ไม่ว่างไม่ว่าง ขึ้นบนขึ้นบนพี่ขึ้นบน ขึ้นบนนี้ได้ป่ะ
Kill those nasty captains and teach them a lesson.
โอ้ย บนนี้ได้ป่ะ โคตรเสียวนกเลย อ้าวอยู่ล่างอีก ขึ้นบนแม่งเป็นอยู่ล่าง อ้อมหลังละกันอย่างนั้นอ้อมหลังละกัน นี่ไงตัวแรก โรเยอร์การ์ดไงตัวแรก ไม่มีเราโยการ์ด มันจะมากไปแล้วมันจะยิงขึ้นมาทำไมต้องดู นี่ก็ใช่นี่ก็ใช่ นักเวทเหมือนกันใช่ไหมเอาโดน ผมอย่าเล่นนักเวท ใครวะ เฮ้ยนี่ก็ใช่อุ้ย เฮ้ยอย่าเล่นอย่าเล่น ไอตัวนี้ก็ใช่ว่ะ เอาอันนี้ก่อนแล้วกัน วอริเออร์ก่อนละกันเฮ้ยเราจะตายแล้วเพื่อน
Those captains of theirs.
เพื่อนเราโดนลุม ลงล่างลงล่างตก ขึ้นยากเลย เมื่อกี้กดชิปไปกดชิปมาแม่งได้เอ้ย โอ้วิ่งสวนเลยวิ่งสวนเลย ตกใจ ตัวอยู่บนอยู่บนอยู่บน เฮ้ยมาแล้วมาแล้วไปกินกิน ดอกหนึ่งซ้ำซ้ำ ซ้ำซ้ำ ซ้ำเลยซ้ำ มีโอกาส
We got those captains.
เอ้ย
Maggots! Ain't that King Aragorn up on the watchtower?
โอ้ลากอนเหรอรอบนี้
Kill him! End this thing!
yes ไอ้พวกเราฆ่าลากอน เดี๋ยวแม่งปล่อยผีแน่เลยลากอน เสียมันปล่อยผี ข้างบนข้างบน เฮ้ย ขึ้นยังไงข้างบน ข้างบนข้างบน เฮ้ย นี่นี่นี่ เปิดก่อนได้เปรียบ
Slay Aragorn!
เปิดก่อนแหละไม่รู้แหละ
His rule ends this day!
เฮ้ยสเกลสเกล ไปลงก่อนลง ชิบหายเหลือคนเดียว อ้าวเราก็ไม่ลง เฮ้ยมีสเกลมุดด้วยนะ อุ้ย
Protect the free people! Do not fail!
สเกลสเกล ลุมบ่าลุมบ่าสเกล โอ้ยละก้อน
Master wants his head!
ยาตียา
Kill King Aragorn,
อย่านะละก้อนนะ
fool!
ค่อยๆนะละก้อนแม่ง เฮ้ยสวยแล้ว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 เพื่อนเพื่อน เป็นเพื่อนเราบ้าง เอออัดหน่อยเพื่อน หน่อยเพื่อนอย่าให้มันยิงเรา โอ้โหมันเล่นผีว่ะเนี่ยเราตัวร่วงอ่ะ
Do not show fear!
นั่นไง มันเล่นผีแล้ว
The King of Men must die here, under our blades!
อย่าเล่นผี ไอหมอผีอะละก้อน
I fight for the survival of all free people!
ตาย ตายดิอะละก้อน
Aragorn has fallen! The Dark Lord shall now rule us all!
เรียบร้อยครับ ไม่ยากเท่าไหร่ครับ ต่อไปเป็นอะไรวะโอ้เอลรอนเหรอริเวนเดลครับฉากต่อไป